สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านกล้วยฉาบหาบเงิน
กล้วยฉาบหาบเงิน
โดยที่ร้านนะคะจะตั้งอยู่บ้านหัวบึง ตำบลบ้านขาว อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ตอนนี้นะคะเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำกล้วยฉาบกันนะคะ ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
คุณแม่ชื่อแม่กุลค่ะ
อันนี้คือวิธี การทำขั้นตอนแรกคือกำลังทำอะไรอยู่
ปอกวิธีแรกก็ปอกก่อนค่ะ ปอกกล้วย แล้วไปล้าง แล้วก็จะไปสไลด์
แล้วกล้วยที่แม่นำมาแม่นำมาจากไหนคะ
แม่นำมาจากจังหวัดเลย รสชาติจะออกเวลามันสุกจะหวานเปรี้ยวนิดนึง หวานเปรี้ยวๆนิดนึงเราเรียกว่ากล้วยหอมต้ม
จุดเริ่มต้นที่คุณแม่มาเปิดร้านคืออะไรคะ แล้วก็เปิดมากี่ปีแล้ว
แม่ชอบกินกล้วย ค่ะ แม่ก็เลย ค้นคิดขึ้นมาทำเปิดมาได้สิบปีแล้ว
Your smile lit up like a sunrise.
นี่เราปอกเสร็จแล้วนะคะกำลังจะเอาไปสไลด์ค่ะ ตามมาเลยนะคะ
ตอนนี้นะคะ ขั้นตอนแรกเราได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ขั้นตอนที่สองขั้นตอนนี้เรียกว่าอะไรคะแม่
เราเรียกว่าสไลด์เตรียมไปทอด สไลด์
ขั้นตอนนี้นะคะเป็นขั้นตอนการสไลด์แล้วก็จะนำลงหม้อทอดนะคะ
เป็นแผ่นเอาไปทอดนำไปทอด
เรามาดูวิธีการทำเลยค่ะ
ตอนนี้กำลังตั้งเตานะคะ เพื่อที่จะรอน้ำมันเดือดแล้วนำกล้วยลงมาทอดในลำดับต่อไปค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการทอดกล้วยค่ะหูยจะทอดแล้ว ตอนนี้นะคะน้ำมันของเราก็ร้อนได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำกล้วยที่เราสไลด์ไว้นะคะ ลงไปในหม้อทอดนะคะ นี่คือขั้นตอนที่สามค่ะ
หลังจากที่เราเอาลงหม้อทอดได้ประมาณ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เราก็จะเอามาพักใส่ถุงไว้ค่ะ แล้วต่อไปแม่จะทำอะไรขั้นตอนต่อไป
แม่จะตักมาขายหน้าร้าน
อ๋อ
ใส่ถุงใส่ถุงมาขายหน้า
ปริมาณที่ ที่แม่ใส่นี่คือเท่าไหร่คะ
ถ้าเป็นกิโลกิโลละร้อยห้าสิบแต่แม่จะแบ่ง โลนึงให้มันได้สามถุงถุงละห้าสิบบาท หลังจากที่เราตักเสร็จไปชั่งดูแล้วได้ปริมาณแล้วเราก็เตรียมปิดปากถุงวางขายหน้าร้าน เรียบร้อย
โดยในร้านนี้นะคะ ไม่ได้มีแค่กล้วยฉาบค่ะแต่ยังมีกล้วยเบรกแตกถั่วทอดแล้วก็ข้าวแตนค่ะ
โดยที่กล้วยเบรกแตกนะคะ จะนำเป็นกล้วยสุกนะคะ ลงมาทอดแต่ว่า ถ้าเป็นกล้วยฉาบจะเป็นกล้วยดิบนะคะ
หลังจากที่เราทอดเสร็จ ใส่ถุงเสร็จ ปิดปากถุงเรียบร้อยแล้วก็เตรียมขาย ถุงละห้าสิบบาทค่ะ
ราคาไม่แพงนะคะ สามารถมาอุดหนุนคุณแม่ได้นะคะ
ค่ะคุณแม่มีช่องทางการติดต่อที่ไหนบ้างคะ
เฟซบุ๊กก็มีค่ะเบอร์โทรก็มีนะคะสนใจ อยู่ไม่ไกลจาก
เดี๋ยว
ตัวเมืองอุดรค่ะมาถนน อุดรบ้านผือแวะเข้ามา ติดถนนใหญ่ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่ให้ความอนุเคราะห์ ให้สถานที่มาถ่ายโปรโมทสินค้า แล้วก็ให้ความรู้ต่างๆกับพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ